นะครับ สวัสดีนะครับ มาพบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อยู่วัดภุหมานฟ้านะครับ วัดภุหมานฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นปราสาท ปราสาทที่ดราม่ากันครับข้างเขมร ที่ประเทศเขมรดราม่าของไทยเฮานะครับว่าเคลมวัฒนธรรมมาจากเขมร พ่อหนุ่มเรศก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็เอาภาพต่างๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาเบิ่งบรรยากาศด้านที่ก่อสร้างใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ มาเบิ่งนำกัน อันนี้ก็คล้ายๆ ว่าทางวัฒนธรรมของเขมรที่ว่าเคลมของเขมรมานะครับ แต่ทางไทยก็สร้างเป็นแบบรูปแบบของไทยผสมนะครับ ก็คือบ่ขนาดเป็นของเขมรโดยตรงนะครับ มันเอียงๆ ไปทางวัฒนธรรมของ น่าจะคล้ายๆ ไปทางอินเดียนะครับ หนุ่มเรศเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของที่ท่านพระอาจารย์แดงเพิ่นสร้างนะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าด้านเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งของทางปราสาทหิน ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ อันรอบนอกกันนะครับ บรรยากาศต่างๆ นะครับ ภายในบริเวณวัด อันนี้ช่วงนี้ก็เช้าๆ 2 โมง 3 โมงเช้า ก็บ่ถึงกับสายนะครับ อากาศบรรยากาศดีๆ นะครับ เหมาะสำหรับมาเดินเล่นนะครับ เดินบรรยากาศ ด้านนี้ก็เป็นระฆังใหญ่นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเข้ามาแล้วมาตีนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเรศจะไปตีให้ฟังเบิ่งจักหน่อย ว่ามันดังดีบ่นะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ เพื่อเคารพสถานที่ อันนี้เสาหินนะครับ เป็นเสาหิน หินทรายนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเรศก็สิขออธิษฐานลองเบิ่งนะครับ จักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าระฆังใหญ่มันสิดังส่ำใดนะครับ สาธุนะครับ ครับ เป็นระฆังใหญ่นะครับ หลังจากตีระฆังแล้วนะ ออกมาเบิ่งด้านนอกนำกันนะครับ เอามาเบิ่งด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นของ ทางปราสาทหลวงปู่หินนะครับ อันนี้ก็สิเป็นรถทัวร์นักทัศนศึกษาของเด็กๆกันนะครับ ที่มาทัศนศึกษากันนะครับ ป้ายศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ อีกมุมหนึ่งครับ อันมุมนี้ก็นะครับ 7917 นะครับ ก็เป็นของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ 7917 มาเที่ยวปราสาทภูม่านฟ้านะครับ เอาครับ เบิ่งบรรยากาศนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านนอกนะครับ ให้เบิ่งกันนะครับ ความงาม ความสดชื่นของทางวัดภูม่านฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นปราสาทหลวงปู่หิน ก็สิเป็นหินแกะสลักนะครับ แกะได้งามนะครับ ภาพคมแต่ตัวน้อยนะครับ การต่อไปนะครับ โดนๆไปหนุ่มร้อยเอ็ดคิดว่ามันจะบ่คงทนนะครับ เพราะว่ามันน้อยเกินไป มันน้อย น่าจะสึกกร่อนใหม่นะครับ สึกกร่อนใหม่ สึกกร่อนเร็วนะครับ การสร้างก็สิมีรูปแบบการสร้างอันนะครับ เอามาเบิ่งนะครับ ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งด้านอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงเกียรติจัดสวนนะครับ สวนหินสวนนะครับ สวนหินสวนดอกไม้นะครับ เป็นตกแต่งนะครับ เป็นลานพระลานหินก็คงจะบ่คนละแบบกันกับทางของเขมรนะครับ ของเขมรก็สิจัดอีกแบบรูปแบบหนึ่ง ของไทยก็สิจัดเป็นประติมากรรมคล้ายๆของไทยเฮานะครับ มันคนละแบบกันนะครับ มันคือคนละแบบคนละอันกันนะครับ ห้ามเดินลัดสนามนะครับ กฎระเบียบของทางการก่อสร้างนะครับ สิมีปลูกดอกไม้นะครับ ก็คงสิเป็นคนละแบบนะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งด้านนี้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นโพธิ์นะครับ ต้นโพธิ์น่าจะเอามาแต่ไสก็ยังบ่ทราบนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดยังบ่มีข้อมูลนะครับ อรหังพุทโธนะครับ นะครับ ทางนี้ก็ด้านเด็กน้อยนักทัศนศึกษานะครับ อาจจะมีปราสาทต่างๆเข้ามา คล้ายๆปราสาทอโรคยาศาลนะครับ ของทางมุมอีกมุมหนึ่งของปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ คล้ายๆนะครับ ลักษณะนะครับ เอามาเบิ่งด้านหน้ากันนะครับ ก็สิมีสระน้ำนะครับ เข้ามาเบิ่งด้านนี้นะครับ เอา ด้านนี้ก็สิมีปราสาทนะครับ มีสระน้ำนะครับ เฮ็ดสระน้ำไว้ สระบัวนะครับ ตรงเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเรศเข้าไปให้เบิ่งกัน อันนี้ก็สิมีพระพุทธรูปนะครับ สิมีสระ ทางนี้ก็สิมีหินแกะสลักนะครับ หลายๆ อันเอามาต่อกันนะครับ ต่อกันก็สิเป็นพระนอนพุทธไสยาสน์นะครับ แกะก็คงกับบ่สื่อสารหยังก็ยังบ่ทันเข้าใจปานใดนะครับ ลักษณะของมันสิมีพวกเป็นรูปมานั่งค้ำนะครับ ของพระพุทธเจ้าสินอนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ เอาครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของปราสาทนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ มันคนละฝั่งนะครับที่ผ่านมาแล้วนะครับ เป็นอันนี้ปางสามหลังอีกฝั่งหนึ่ง คนละฝั่งนะครับ เป็นฝั่งเดียวกันนะครับ อันนี้คนละฝั่ง เดี๋ยวหนุ่มเรศขึ้นไปยืนเบิ่งถ่ายทางต้นตาลให้เบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นแบบใดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ อันนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ห้ามประกอบพิธีกรรมภายในโดยเด็ดขาดนะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ เข้าไปในนี่ก็สิเป็นนะครับ ให้ถอดรองเท้ายังเข้าไปได้นะครับ หนุ่มร้อยเอกสิลองเข้าไปเบิ่งนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ห้ามประกอบพิธีกรรมภายในวัดโดยเด็ดขาดนะครับ เอาระเบียบของเพิ่นตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มให้เบิ่งด้านในจักหน่อยนะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ เอาหนุ่มเล็กถอดรองเท้าเข้าไปนะครับ เบิ่งว่าเป็นแบบใดนะครับ เอาไปที่กำแพงข้าม ข้ามมานี่แล้วก็สิเป็นลักษณะหินนะครับ เฮ็ดได้ละเอียดดีนะครับ หินทางนี้ก็สิปูด้วยศิลาแลงหินนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ผู้ใดบ่มาก็เบิ่งคลิปหนุ่มเรศไปนำกันนะครับ มันสิมีด้านนี้นะครับ ด้านนี้สร้างเป็นหลังใหญ่ น่าจะเป็นดีองค์หลักที่คูนดินขึ้นไป ก็น่าจะเป็นปราสาทแม่ เป็นปราสาทหลักนะครับ หลังใหญ่ เดี๋ยวหนุ่มเรศให้เบิ่งกันว่าเป็นลักษณะใดนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมนะครับ เป็นหินก้อนใหญ่ๆ เอามาต่อกันนะครับ ของเพิ่นอาจารย์แดงนะครับ เจ้าอาวาสวัดนะครับ ครับ ก็สิมีดอกไม้ น่าจะเป็นพี่น้องเอามาวางนะครับ บูชานะครับ บูชากันครับ อันพุ้นสามหลังนะครับ